พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Funny Fighter อีกเช่นเคยครับสำหรับคราวนี้นะครับผมจะมาลง Arena สาม วี สาม ที่เป็นแบบ rank นะครับดูซิว่ามันจะเดือดขนาดไหนสำหรับในโหมดนี้นะครับจะเล่นเป็นรอบๆนะครับก็คือถ้าเกิดว่าตายแล้วก็คือตายเลยนะครับจะต้องรอเล่นรอบใหม่นั่นเองครับและถ้าเกิดฝ่ายใดชนะสามครั้งก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองนะครับโหมดนี้ก็จะตึงๆนิดนึงครับแต่ใช้เวลาเล่นไม่นานนะครับ โยนระเบิดก่อนไม่แน่เผาไปเลย โดนใครบ้างไม่รู้ครับผมเอาเดี๋ยวควงมาควงกลับไม่โกง เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว ปัดกันจังหวะชิงไหวชิงพริบเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงถอยก่อน จังหวะชิงไหวชิงพริบเอ้ยเดี๋ยวผมควงไม่โดนเขาโอ้โดนหนึ่ง โดนสองอีกทีนึง เอาดิเอาดิชิงไหวชิงพริบเอ้ย เอ้ยยังเหลืออีกคนหนึ่งเหรอเวรกรรม ไม่ได้ดูเลยครับอีกคนหนึ่งไม่รู้อยู่ไหน แอบก่อนแอบก่อน โอ้ยเพื่อนเราก็ยังรอดอยู่ มาไหมล่ะมาไหมล่ะมาไหมล่ะ มาไหมล่ะ เอาเซเอาเซ ชนะแล้วล่ะอย่างนี้โอเคเขาพยายามจะเข้ามาข่วนผมครับแต่ว่าเขาหาจังหวะไม่ได้เท่านั้นเองครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันจะตึงกว่านะฮะ โอเคปืนเนี่ยเผื่อแผ่เพื่อนกันด้วยนะ ผมมีอาวุธแล้วเดี๋ยวผมรอเก็บทีหลังกันละกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะดูพวกระเบิดด้วยครับเพราะว่าระเบิดในโหมดนี้นะมีประโยชน์โคตรๆครับผมอ่ะไอ้ควงทุเรียนมาอีกแล้ว มาเดี๋ยวต่างคนต่างควง ชิงไหวชิงพริบกันเหมือนเดิม <laughs> ดูดิจังหวะนี้ใครจะได้ <laughs> เอาดิเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผม วี ไอ พี ยัดหน้าไปเลยละกัน <laughs> อันติมาพอดี มันคงมีหัวร้อนกันบ้างอะว่ามันควงทุเรียนแพ้ผมหลายรอบแล้ว อ้าว ไปไหนแล้วจ๊ะอุ้ยอุ้ยโอ้โห skill ulti มันอย่างโหดเลยดูดิโอ้โห รอบนี้ก็ยกให้เขาไปครับโหดมากครับผม เอาล่ะรอบนี้โอ้โหเจออาวุธแต่ละอย่างอยากจะร้องไห้ครับ มีโอกาสที่จะแพ้สูงครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ เล่นสายโยระเบิดกันแล้วกันครับฝั่งเรามีถังระเบิดเยอะ มาใช่ไหมล่ะนี่เนี่ยปาระเบิดยัดหน้าไปเลยครับ ไม่กล้าโยนมั่วซั่วโดนเพื่อนด้วยอ่ะเออ นี่ไงว่าแล้วไม่ทันขาดคำโดนเพื่อนตาย เอาให้ได้สักคนก่อน เอาซิ เอาซิ มาหาใคร เฮ้ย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 หนีหนีหนีไม่ทันครับโดนล็อก โอ้แล้วฝั่งเขาเหลือสามคนเลย เอาดิโอ้โหแล้วก็โดนอันติอีกแล้วตายไปอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ได้ปืนครับศึกตัดสินครับผม ยิงมั่วซั่วไปหมดเลย โอเคหมดครับผม มี วี ไอ พี ผมกด วี ไอ พี รอเลยครับ ต้องเอาไอ้หุ่นยนต์ให้ตายก่อน มันก็มีอันติเหมือนกันเหรอแล้วไงล่ะครับแตกสองครับผม สุดตัวเหลือน้องผีคนเดียวซึ่งน้องผีเนี่ยมีเรียกผีปลุกมาก่อกวนเราด้วยนะซึ่งค่อนข้างโคตรน่ารำคาญเลยครับแต่ว่ารอบนี้พวกเราก็สามารถชนะผ่านไปได้ครับ มาดูบรรยากาศรอบนี้กันบ้างครับเดี๋ยวผมมาถึงจัดให้โยนระเบิดไปก่อนเลยละกันไม่แน่มีแตกกันบ้างล่ะ มีแตกครับผมผมวางระเบิดเอาไอ้นั่นไม่รู้เรื่องเอาเดินเข้ามาเสร็จนะ แตกไปเลยครับผมอย่างรวดเร็วเฮ้ยมันมีคนไอ้นี่อยู่ไม่เป็นไรผมวางระเบิดไว้ หมดยังว่าหมดแล้วเนาะปาใส่เลยนี่แน่ อันติผมเต็มแล้วด้วยผมกดเลยดีไหม โอ้ยเวรกรรมกดผิดโอ้โหเวรกรรมเวรกรรม นี่ครับยอรอ รอปาระเบิดใส่ โอเคแตกไปครับผม ทำอะไรทำอะไร นี่แน่ <laughs> เรียบร้อยครับอาวุธไม่มีไม่เป็นไรครับหาถังระเบิดหรือว่าถังน้ำให้เจอนะครับ รอบนี้เหรอโหมีแต่ของไม่ค่อย work เท่าไหร่สำหรับผมครับหรือผมอาจจะเล่นไม่เป็นก็ได้มั้งมาธนูมา สอยไปก่อนเลยจังหวะนี้เห็นไหมได้ first hit ด้วย แถวนี้มันชอบมีคนแอบมา เอาเสควงมาเหรอ อ๋อ เอาเสเอาเสเล่นวงในมาเส ทุเรียนแล้วไงล่ะเจอวงใน <laughs> ไปไม่เป็นเลยล่ะน้อง <laughs> เจอวงใน <laughs> ควงอยู่นั่นแหละ อุ้ยอุ้ยมันมุมแรงถอยก่อน ผมอันติรอเลย bye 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 เห็นไหมผมบอกแล้วครับว่าโหมดนี้อย่างตึงครับตึงจริงๆเออเดี๋ยวแป๊บนึงไม่มีคนเอา snipe ผมเอาเองก็ได้ มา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 เดี๋ยวแอบซุ่มในหญ้าก่อนนะครับ ถ้าเข้ามาใกล้พี่ก็จะควงเอ้ยแป๊บนึงลืมซุ่ม อุ้ยโอ้โหเมาส์สะบัดไปนิดนึง นี่แน่เอาเด้เอาเด้ ส่องใหม่ส่องแล้วนะจ๊ะ โดนครับผมโดนครับผม อยู่ไหนกัน มันไปเล่นกันไกลเกินไปอ่ะ อ่าแต่ว่าผมสามารถที่จะช่วยเพื่อนสนับสนุนจากระยะไกลได้ โดนครับผมแตกไปเลย โอเคขว้างปืนไปปืนหมดแล้วครับเตรียมปาระเบิดต่อ ไปไหนไปไหนไปไหนควงทุเรียนต่อครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงระเบิดเยอะ ผมชอบอันเนี้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนเล่นอันนี้ดีกว่าอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย อีกคนนึงมันหนีไปไหน ตั้มยังไม่ตายยังไม่ตายโค้งทุเรียน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโค้งทุเรียนไปไหน หนีเหรองั้นพี่กระโดดดักหน้าก็ได้ตั้มเรียบร้อย <laughs> สะใจจริงๆครับผมอ้าว เอ็ม วี พี เฉย เอาล่ะรอบสุดท้ายของเรานะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วดูของที่ได้รอบนี้สิโอ้โห my god ผมเอาไอ้นี่แล้วกันครับพ่นไฟไปแต่ว่าระยะมันใกล้นิดนึงครับต้องล่อให้ศัตรูเข้ามาก่อนนะครับ มีระเบิดไหม แอบแอบก่อน เข้ามาก็เสร็จสินี่อย่าเผาไปเลย เผาไปเลยแตกครับผมไอ้นี่ก็จะแตกเหมือนกันแตกเหมือนกันเรียบร้อยเจอผมเผา หาอีกคนนึงเลยครับไม่รู้อยู่ไหนอ้าวอยู่ทางนี้โอ้ยมันเอาระเบิดมาระวังเลย นี่เนี่ยถังน้ำมันมาเหรอเผาไฟไปซะเรียบร้อยครับผมกระสุนจะหมดแล้วทิ้งเลย รอรอบต่อไปครับเฮ้ยเอานี่ดีกว่า ปืนจิ้วจิ้วครับผมปืนจิ้วจิ้ว ตอนแรกนึกว่าแบบเอากระถางขว้างใส่ศัตรูเอาไม่ใช่เว้ยปืนนะครับอันนี้ปืนนะ จิ้วจิ้วครับจิ้ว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  แต่ว่า control ยากไปนิดนึง เอาอะไรมาใช้ดีวะเนี่ยเวรกรรมไม่มีอาวุธแล้วล่ะ ขว้างถังใส่ศัตรูไปก่อนครับ อันแน่ทำอะไรจ้า เฮ้ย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 มันรอง้างแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงหาจังหวะเข้าก่อน ไม่เนี่ยเข้าเลย แตกไปสิผมจะบอกว่าอาวุธที่เขาถือมันใช้ยาก ผมก็เลยเข้าเลยแล้วกันอ้าวทำอะไรน้อง จอยลั่นเหรอ โอเคไม่เป็นไรครับชนะได้อย่างชิวๆครับรอบสุดท้ายแล้ว โอ้โหดูอาวุธ <laughs> อาวุธแต่ละอย่างใช้มือเปล่าก็ได้วะแต่อันติผมเต็มแล้วเดี๋ยวมาลองงัดเลย ชาร์จรอเลยครับ มาถ้าเกิดอยู่ในระดับเดียวกันแบบนี้ก็ ได้เป็นหนึ่งคนได้เป็นหนึ่งคน ตามผมมาแล้วล่ะผมวางระเบิดนะนี่มันปืนวางระเบิดนะครับ โยนอัดหน้าเขาให้แล้วเข้าไปคุกวงในเลยดีกว่าอุ้ยโดนอุ้มแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อเราโจมตีช่วยสนับสนุนเรียบร้อยแล้วครับ ด้านบนด้านบน ควรมาควรกลับไม่โกงโอเครอบนี้ก็ชนะได้แบบ สามศูนย์ นะครับแล้วก็เป็น เอ็ม วี พี อีกแล้วครับท่าน เล่นจบแล้วก็อย่าลืมรับรางวัลด้วยนะครับอันนี้พูดทุกคลิปเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นรางวัลจากกิจกรรมหรือว่าความสำเร็จนะครับเพราะว่าเกมนี้เขาแจกของแจกรางวงรางวัลจากการเล่นเนี่ยเยอะมากครับมากจริงๆครับผม เออแล้วก็พวก mod นะครับที่เราได้มาเนี่ยอย่าลืมเข้าไปติดตั้งที่ระบบอาวุธที่อยู่ด้านซ้ายด้วยนะครับคือถ้าเกิดว่ามันแจ้งเตือนคำว่าใหม่หรือว่ามีจุดอะไรแบบนี้ขึ้นมาลองคลิกเข้าไปดูนะครับแล้วก็ดูด้านขวาเนี่ยคืออุปกรณ์เสริมนั่นเองหรือว่า mod นั่นแหละครับเพราะว่า mod เนี่ยเมื่อเราติดตั้งแล้วเนี่ยมันจะทำให้ความสามารถของอาวุธชิ้นนั้นเนี่ยมันแรงขึ้นนั่นเองครับอย่างเช่นพลุเนี่ย คือพลุเนี่ยพลังโจมตีอ่ะพันห้าอะไรอย่างงี้นะครับแต่พอผมติด mod เข้าไปมันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นพันห้าเจ็ดสิบห้าอะไรอย่างงี้ความเร็วก็จะมากขึ้นด้วยเห็นไหมครับเออเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้ากิจกรรมอะไรแล้วเนี่ยอย่าลืมมาเช็คที่ mod ด้วยกันแล้วกันนะครับซึ่งอาวุธแต่ละชนิดเนี่ยมันจะติดทั้งหมดสี่ mod ด้วยกันและมันมีความ rare ด้วยนะเช่นสีขาวอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสีน้ำเงินก็อาจจะดีหน่อยสีม่วงก็อาจจะดีหน่อยแต่ถ้าเกิดใครได้สีทองมาแล้วก็ขอบอกเลยว่าโคตรโหดครับอย่างเช่นเป็ดเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อโจมตีจะได้รับโล่ป้องกันสองร้อยแต้มเลยนะเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเลยครับ ส่วน item code ก็อยู่ที่เดิมนะครับที่เป็นเมนูนะครับขีดด้านบนเนาะแล้วก็ไปที่ศูนย์ผู้ใช้นะพอดีมีคนถามเยอะมากเลยนะครับมาอยู่ในศูนย์ผู้ใช้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับรหัสแลกเปลี่ยนนะจ๊ะนั่นแหละถ้าเกิดมี item code อะไรมาก็บอกกันด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะ งั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับ Funny Fighter คลิปที่สามว่าไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับก็สนุกสนานกันไปครับถ้าเกิดมีโอกาสแล้วก็ไว้เจอกันได้ใหม่นะครับส่วนคนที่สนใจแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ